นะ
เป็นญาติกันครับ
มันไม้
พวก
สะดุดฮะ
ล่ำคำพวก
ผมเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มานานนะ
บุญล่ำคำ ดรธีรวัฒน์รักป้อมเพชรเคยได้ยินไหม
มานานจนจบมัธยมนะ
ครับอาจารย์ดรธีรวัฒน์รักป้อมเพชร
มันไม้เนี่ยนะ
ตอนแกเป็นอาจารย์ประวัติศาสตร์สอนจุฬาแต่แกออกเกษียณไปนานแล้ว
นี่ครับมันไม้ ก็มีคำถามตรงที่ว่า
นายพิธาน
มันไม้กับมันสำปะหลังนี่
ตระกูลนี้รวยครับ
ต่างกันตรงไหนจะขออธิบายว่า มันไม้คือ
กสิกรนี้เป็นพวกลำคำเป็นญาติทางสามีแกครับเขาเป็น
คนภาคกลางจะเรียกว่ามัน 5 นาที สีนี่จะขาวสำหรับต้มนะ
พ่อของสามีแกเนี่ยเป็นลูกของพวกลำคำครับ
นี่นะ เอาทอดนี้มาต้ม ต้ม จิ้มกับมะพร้าวทึกๆนะ ใส่เกลือหน่อยนึงหรือใส่น้ำตาลนิดหน่อยนึงก็ได้นะมาต้ม หรือว่าจะมาหมกแล้วมาเผา ที่พิเศษสุดมันไม้ชนิดนี้นะฮะก็คือว่าทำข้าวหมาก เอาแป้งเหมือนกับข้าวหมากธรรมดาเนี่ยแต่ ต้มกึ่งสุกนะมาทำเป็นข้าวหมากก็อร่อยทำขนมกล้วยก็อร่อยนี่นะ ก็เลยเรียกว่ามันไม้เพราะว่า ปกติมันเนี่ยนะพืชตระกูลมันเนี่ยจะเป็นเทานะเป็นเลื้อยไม้เลื้อยแต่อันนี้เป็นต้นนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มั่งคำเขาแบบ ก็ไม่ได้ห่างหรอกครับแต่ว่า
ก็เลยเรียกว่ามันไม้
เป็นญาติกันจริงๆเนี่ยมันเริ่ม
เนื้อนี่จะสีขาวนะนี่นะท่อนพันนะนี่ท่อนพันมันไม้นะ
มรณะไปหมดแล้วเหลือแต่ลูกหลาน ก็น้อยแล้ว
นี่นะ
ก็แต่ว่าเขาก็ไปทำบุญกันทุกปีนะ
แปรรูปได้หลายอย่างนะ นี่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำมานะ
เขาก็ไปทำบุญกันทุกปีครับงานประจำปีเขาไปทำบุญที่วัดหงส์ทุกปี
นี่นะทำข้าวเกรียบ
ปีใหม่
นี่นะ
วัดหงส์ไอ้บางกอกน้อยอ่ะ
น่าสนใจนะ
เพราะว่าบรรพบุรุษเขาอยู่ที่นั่นครับ
ตอนนี้มัน5นาทีพันสีขาวแบบนี้หายากแล้ว
รับความอยู่ที่นั่นครับ
ส่วนใหญ่จะเป็น ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ของกรมวิชาการเกษตรจะพัฒนาสายพันธุ์เป็นมันเป็นสีเหลืองนะ
ผมนี่แหละครับ
เนี่ยนะ มันไม้นะ นี่ก็มีท่อนพันธุ์โชว์ลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะ มันไม้ใครสนใจอยากจะปลูกเป็นไม้โบราณนะฮะคล้ายๆไม้โบราณเพราะเดี๋ยวนี้หายากนะมาได้นะที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โซนนวัตกรรมอยู่ใกล้ๆกับอาคารจักรพันธ์ เพ็ญศิรินะฮะ นี่นะ แต่ว่าเมื่อกี้ถามอาจารย์นะอาจารย์บอกว่าเป็นไม้ท้องถิ่นที่เขาเรียกจากจังหวัดยะลาไม่ใช่จังหวัดยะลานะสงขลาเขาก็เรียกมันไม้ ต่างกับมันอยู่ในตระกูลเดียวกันมันสำปะหลังต่างกันมันสำปะหลังก็คือเป็นไม้ที่ต้มสำหรับกินฮะยอดก็กินได้นะนี่นะสำหรับมันสำปะหลังนั้นก็จะเน้นอาหารสัตว์ส่วนมันไม้นี่จะเน้นเป็นอาหารคนครับ